สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยครับตอนนี้มาอยู่กับเกม บานูริเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกับการรีวิว Event ใหม่เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะคลิปนี้ก็อยู่กับผมแอดลิงโกเหมือนเดิมเช่นเคยนะเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้แอดนานามินะฮะก็มีปัญหาเรื่องเสียงอยู่นะก็เลยยังไม่สามารถที่จะอัดคลิปได้เนาะก็เลยต้องให้ผมรับหน้าที่ทำแทนเหมือนเดิมนะก็ถ้าหายเมื่อไหร่ก็น้องคงจะกลับมาแหละครับนะโอเคช่วงนี้ก็ต้องให้แอดนานามิไปทำอย่างอื่นก่อนกันแล้วกันนะมา Event นี้นะครับก็จะเป็น Event เกี่ยวกับ เรียกว่าเรื่องของสาวมหาลัยล้วนๆเลยนะฮะโดยมีน้องมายะนะฮะเป็นแกนนำใน Event ในครั้งนี้เลยเนาะก็รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับนะโอเคพอดีว่าผมมาอ่านไปแล้วรอบนึงนะแต่ว่าก็ fail เพราะว่าลืมพูดไปอีกส่วนหนึ่งนะฮะนะก็คือลืม รีวิวการ์ดฟรีอะเนาะก็เลยแบบว่าอ่ะอัดใหม่เลยก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าอัดครั้งแรกเนี่ยมันก็อุกอะหน่อยเนาะอ่ะ พยายามใจเย็นๆแล้วกันเนาะพูดช้าๆนะครับ สบายๆเนาะอ่ะมาอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของ เพชรคูณ2เนาะก็ยังอยู่นะมีเวลาประมาณ9วันนะในการที่จะเติมเพชรเนาะใครสนใจก็เติมกันได้นะครับส่วนสายฟรีอย่างเราก็ข้ามๆไปก็แล้วกันนะอ่ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของเพลงใหม่นะวัน Event ครั้งนี้นะครับมีเพลงเดียวเข้ามานะก็คือเพลงของวง Popping Party นะครับนี่เรียกชื่อเพลงมีชื่อว่าอะไรวะโคโรเนะหรือเปล่าวะโคโคเนะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนะก็เป็นเพลง cover ของวง Popping Party นะครับนี่ก็ลองฟังดูนะครับนะระดับความยากนะครับ Easy 7 Normal 13 Hard 20 แล้วก็ Expert 25 นะก็ถือว่าเป็นเพลงที่สบายๆนะครับนะก็ ไม่ยากไม่เย็นนะโอเคชื่อเพลงโคโคเนะจริงๆด้วยนะอ่านผิดขออภัยแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้คือแปลมาจากเพจ BanG Dream Thailand Fan Page นะนี่ เรียกว่ามุ้งมิ้งกันเลยทีเดียวเนาะก็ซื้อไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านของ ตู้กาชานะ ไปครับ ไปอย่างเร็วเลยแล้วกันนะเพราะว่าคอผมเริ่มแห้งแล้วนี้ อันนี้จะเป็นระบบนะนี่ที่ผมเคยพูดแล้วเนาะก็คือระบบเรียกว่า เพิ่มเรทนะครับนะก็คือแบบว่าถ้าเราสุ่มจนครบ50เนี่ยเนี่ยครบ50นี้เนี่ยก็จะได้การ์ด ตัวละคร5ดาวแบบการันตีแน่นอนเลย1ใบนะครับและเห็นว่าจะเป็นหน้าตู้ด้วยเนาะนี่ ก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีนะก็ใครสนใจมีเพชรเยอะก็สุ่มไปนะส่วนผมจะไม่สุ่มกันแล้วกันนะเพราะว่าเพชรของผมมีแค่ 56,000 เองเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวงไมโก สิ้นเดือนนี้เมะจะฉายแล้วนะครับและอีกไม่นาน วงไมโกก็คงจะเข้าเกมอย่างแน่นอนเนาะก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยแหละครับผมก็เลยคิดว่าเก็บเพชรเอาไว้ดีกว่าเอาไว้แบบเทหมดหน้าตักกับวงไมโกแล้วกันเนาะอ้าวมารายละเอียดของการ์ดนะครับโอเคเดี๋ยวสักครู่แม่ไปเพจของแอดปอนแป๊บหนึ่งนะ คือต้องดูรายละเอียดของตัวการ์ดด้วยครับอ่ะ มา โอเคอันนี้จะเป็นการ์ดนะครับซึ่งไม่ limited นะอันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ limited นะครับนะก็คือจะสุ่มหรือไม่สุ่มก็ได้ครับยังไงก็สามารถหาได้จากตู้อื่นนะเนาะโอเคมา เริ่มต้นคนแรกเลยครับก็คือทางด้านของน้องมายะนะครับจากวงพาสเทลเนาะ ก็คือ Event ครั้งนี้เนี่ยเป็น Event วงผสมนะครับนะ ก็มายะการ์ด5ดาวเนาะเป็นการ์ด happy นะครับนะความสามารถหรือว่า skill ก็คือเพิ่มสกอร์ 130% เป็นเวลา 7 วินาทีนะนี่ส่วนในรูปภาพนี้นะครับก็คือมายะนะฮะที่เหมือนว่าเพิ่งจะออกกำลังกายเสร็จนะฮะพร้อมกับเครื่องดื่มเกลือแร่นะฮะ เครื่องดื่มเกลือแร่เนาะก็นั่นแหละครับนี่ถือว่าสีสันนี่ฉูดฉาดใช้ได้เลยทีเดียวนะส่วนการ์ดอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของนิสัยของมายะนะครับแบบ5มายะนะฮะนี่โอ้โหเรียกว่า มีมายะแบบ <laughs> มีความสุขนะฮะเมื่อได้อยู่ที่แคบนะฮะอย่างเช่นถุงนอนอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเป็นมายะแบบ CMC อะไรประมาณนี้หรือว่ามายะสายชงชานะครับหรือว่ามายะที่กำลังตื่นเต้นอะไรสักอย่างนะครับนี่เรียกว่ามาหลากหลายบุคลิกกันเลยทีเดียวเนาะนี่ คน2ครับก็คือคารุนะฮะจาก Hello Happy World ครับเป็นการ์ด5ดาวการ์ด happy นะส่วน skill ก็คือฟื้นฟูพลังชีวิต750หน่วยและเพิ่มสกอร์อีก 110% เป็นเวลา 7.5 วินาทีนะนี่ส่วนรูปภาพเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของคารุนะฮะที่กำลังจะให้น้ำนะครับนะ น้ำเกลือแร่เนาะให้กับเรานะครับแบบประมาณว่าเหนื่อยไหมอะไรประมาณนี้นะนี่ส่วนภาพนี้นะครับโอ้โหเรียกว่าคารุเนี่ยกินกับใครก็อร่อยนะฮะคราวนี้ก็ไปกินกับมายะซะแล้วนะฮะ <laughs> โอ้ยประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะแม่โอเคแต่ว่ายังไงเนี่ยระวังให้ดีนะครับว่ามินิลินกับทางด้านของ ฮิมาริเนี่ยสองคนนี้นี่เขาก็แอบชอบคารุเหมือนกันนะ นั่นแหละแต่ตอนนี้ก็เธออยู่คนละโรงเรียนกันแล้วแหละเนาะเพราะว่ามินิลินกับ ฮิมาริเนี่ยยังอยู่โรงเรียนม.ปลายอยู่เนาะแต่ว่าคารุเนี่ยเข้ารั้วมหาลัยแล้วนะครับนะรวมถึงมายะด้วยนะครับนะไม่ได้ใส่ชุดนักศึกษาแต่อย่างใดนะครับใส่ชุดไพรเวทชุดแบบปกติทั่วๆไปนั่นแหละเนาะ เพราะว่าที่นี่คือญี่ปุ่นนะครับนะไม่ใช่บ้านเรา <laughs> ไม่ใช่เมืองไทยเนาะโอเค ก็มีเสียดสีมี ขอเหน็บการเมืองนิดนึงนะฮะนะเพราะว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนเนาะแล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็คือทางด้านของน้องคานอนนะครับที่แม่กินอะไรก็น่ารักนะครับนะคานอนนะครับจาก Hello Happy World เนาะเป็นการ์ด4ดาวนะส่วน skill ก็คือเพิ่มสกอร์ 100% นอกจากนี้เมื่อกดได้ Perfect จะเพิ่มสกอร์อีก 0.5% เพิ่มได้มากที่สุดถึง 150% เนาะเป็นเวลา 7 วินาทีนะนี่ ก็ทางด้านของน้องคานอนนะฮะก็แม่ ขนาดกินก็ยังน่ารักนะเนาะประมาณนี้นะครับนะเรียกว่ากินของ3อย่างเลยก็แล้วกันนะฮะส่วนไอ้ขวดน้ำขวดน้ำตรงนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นของคานอนหรือเปล่านะฮะแต่ว่าถ้าใช่นี่ก็ <laughs> ยินดีด้วยนะฮะคานอนสาย กินจุเนาะ ส่วนห้องนี้นะครับก็จะเป็นปาร์ตี้ของสาวมหาลัยนะครับนี่ก็มีทางด้านของจิซาโต้มีทางด้านของไซโยแล้วก็ทางด้านของ น้องคานอนนะครับนะส่วนอีกมือหนึ่งที่กำลังยื่นจานมาเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับนะ ไม่มายะก็คาโอรุเนี่ยแหละนะครับนะ แต่อาจจะเป็นน้องฮีนาก็เป็นได้นะเพราะว่าอย่าลืมว่าฮีนาก็เรียนจบแล้วนะครับก็อยู่กับ ทางด้านของไซโยอยู่แล้วแหละเนาะมหาลัยก็เรียนอยู่ที่เดียวกันอยู่แล้วล่ะครับนะไม่ได้แบบว่าเรียนแบบแยกมหาลัยกันประมาณนี้เนาะ อ่ะ ก็ตู้กาชาก็จะประมาณนี้นะส่วนทางด้านของชุดครับ ชุดเนี่ยก็จะออกเป็นแบบเด็กแนวหน่อยนะนี่เหมือนแบบวัยรุ่นสร้างตัวอะไรประมาณนี้นี่แหละนะครับนะนี่
行ってみましょう。
นี่จะเป็นทางด้านของมายะนะครับนะส่วนคนสองก็จะเป็นคาโอรุเนาะนี่ก็จะไม่ต่างกันนะ ใส่หมวกเหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นคานอนเนี่ยน้องจะไม่ใส่หมวกนะเพราะว่าน้องไม่ชอบนะฮะสาย น้องคานอนเนี่ยก็ สายแบบเป็นที่พาดผมแล้วกันเนาะเนี่ยเป็นสายตรงนี้เนาะประมาณนี้ อ่ะโอเคก็ตู้กาชาก็จะมีประมาณแค่นี้นะ แล้วก็การ์ดเนี่ยก็จะเป็นการ์ดแบบไม่ limited เนาะจะสุ่มหรือไม่สุ่มก็ได้นะแต่ว่าถ้าคุณสุ่มเนี่ยก็มีโอกาสได้การ์ด5ดาวมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่า คือระบบแบบเพิ่ม rate มาแล้วเนาะสำหรับ Events ในครั้งนี้นะ ต่อไปครับ อันนี้ก็จะเป็น Events ที่เราต้องเล่นนะก็คือ Events ครั้งนี้เนี่ย เราต้องเล่นเพลงแบบ3เพลงรวดเนาะแล้วก็เล่นในโหมด Free Live ห้องม่วงเท่านั้นนะมีอยู่2โหมดนะครับก็คือโหมดแบบว่าเขาเลือกเพลงให้แล้วแหละแล้วก็อีกห้องนึงอีกโหมดนึงก็คือแบบว่าเราอยากจะเลือกเพลงอะไรก็ตามใจเลยกันแล้วกันนะไปออกครับ มารายละเอียดของ Events กันครับ Events ในครั้งนี้นะครับจะจบวันที่28นะครับ28 มิถุนายนเนาะก็ มีเวลาทั้งหมด7วันเนาะในการปั่น Events นะก็ถือว่าอาทิตย์เดียวเองนะก็ถือว่ารีบๆหน่อยก็แล้วกันนะ มาดูของรางวัลกันดีกว่าครับ ถ้าเรานะครับเก็บแต้มนะนี่ครบ 15,000 เนาะก็จะได้เป็นการ์ดน้องซายโยนะครับเป็นการ์ด2ดาวเป็นการ์ดพระจันทร์นะก็เอาไปเล่นกันฟรีๆเนาะ แล้วก็ถ้าเราเก็บแต้มครบ 25,000 นะฮะก็จะได้เป็นสติกเกอร์คาวรุนะฮะเอาไปเล่นกันฟรีๆเลยนะนี่แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์ที่สุดก็คงจะเป็นเนี่ยครับก็คือของรางวัล ก็คือการ์ดจิซาโต้นะครับเพราะว่าคราวนี้เขาไม่ได้แจกแบบ3ดาวครับเขาแจกเป็น4ดาวเลยนะแต่ว่าต้องใช้เนี่ยครับแต้ม Event นะ 300,000 แต้ม oh my god ไม่รู้ว่าจะถึงไหมแต่ว่าจะพยายามก็แล้วกันนะนี่เป็นการ์ดลูกไฟเนาะ4ดาวนะครับก็ถือว่าเซอร์ไพรส์พอสมควรนะนึกว่าจะแจก3ดาวเนี่ยโอ้โหนี่เล่น4ดาวเลยนะแต่ว่าเงื่อนไขนี่ก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะเนี่ย 300,000 เลยแฮะ อ่ะมาดูทางด้านของ skill กันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะ ก็ทางด้านของจิซาโต้นะครับนะนี่โอ้ภาพนี้ใช้ได้เนี่ยเนาะ โอเคจิซาโต้นะครับเป็นการ์ดลูกไฟนะ powerful นะครับ4ดาวเนาะส่วน skill ก็คือการกดกู๊ดขึ้นไปจะกลายเป็น perfect เนาะและเพิ่มสกอร์อีก 40% เป็นเวลา 7.5 วินาทีนะนี่ส่วนภาพนี้นะฮะแม่เรียกว่าจิซาโต้นี่ <laughs> ปล่อยความเซ็กซี่ได้แบบ จริงๆเลยคือเอาจริงๆนะผมรู้สึกว่าผมชอบการ์ดนี้มากกว่านะในบรรดา Events ในครั้งนี้เนาะเซ็กซี่มากเลยเนาะจิซาโต้จังเนี่ยนะครับนะโอเคส่วนอันนี้จะเป็นทางด้านของแม่ห้องรั้วมหาลัยห้องเรียนมหาลัยนะฮะที่ตอนนี้น้องจิซาโต้เนี่ยก็กำลังเรียนอยู่นะครับนะพร้อมกับ รุ่นเดียวกันเนาะนี่ก็เรียกได้เลยว่าขณะอยู่ในห้องเรียนเนี่ยก็แต่งชุดแบบสบายๆนะครับนะไม่ใช่ชุดนักศึกษาเหมือนในบ้านเรานะครับนะแหม่จิกกัดอีกแล้ว <laughs> การเมืองนี่ เนาะแล้วก็คนสุดท้ายนะครับก็คือซาโยนะครับนะก็จาก Roselia นะการ2ดาวครับส่วน skill ก็คือฟื้นฟูพลังชีวิต200หน่วยและเพิ่มสกอร์อีก 10% เป็นเวลา8วินาทีนะนี่เป็นการ์ดคู่นะครับส่วนชุดก็คงจะไม่ต่างกันนะโอเคเรียบร้อยครับแต่ว่าการ์ดจิซาโต้นี่แม่น่าได้มากจริงๆเนาะแต่ว่าต้องทำคะแนนเยอะๆนะฮะ 300,000 แต้มครับโอเคผมจะสู้ๆนะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของรางวัลเนาะก็สามารถเอามาแลกได้ครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะเหมือนกับติ๊กซีโร่นะฮะที่รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง <laughs> ไม่ซ้ำตลอดเลยเนาะ ของรางวัลก็ยังเหมือนเดิมนะอ่ะต่อไปเป็นเรื่องของการจัดทีมครับ ไป ไม่ใช่อันนี้ ต้องเป็นอันนี้ Events ในครั้งนี้นะครับเราต้องไปโหมดพิเศษนะฮะก็คือโหมดที่เป็นรูปแผ่น CD 3 แผ่นนะครับตรงนี้นะเพื่อเป็นการจัดทีมประจำ Events ในครั้งนี้นะต้องใช้3ทีมครับนะโดย Event ครั้งนี้เนี่ย นี่มีข้อมูลพิเศษนิดนึงนะครับนะ ก็อันนี้เนี่ยก็คือแบบว่าโบนัสของตัวละครเนาะก็จะเพิ่ม 20% ถ้าเราใช้การ์ด happy อีกเนี่ยก็จะเพิ่มอีก 10% นะครับนะ และเมื่อตรงเงื่อนไขข้อ 1 กับข้อ4ข้อ 2 อีกเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มโบนัสอีก 20% นะนี่ และยังมีระบบนี้อีกครับMaster Rank Bonus นะครับก็คือแบบประมาณว่า ยังไงดีอะถ้าเป็นการ์ด3ดาวอะ ถ้าเป็นเลเวล1อะบวก 1% แต่ว่าถ้าเป็นแบบอัพจนสุดเราจนถึงเลเวล4เนี่ยก็จะเป็นเพิ่มอีก 4% เนาะและถ้าแบบเป็นการ์ด5ดาวเลยเนี่ย แค่เลเวลแรกเนี่ยก็คือบวก12เนาะถ้าแบบมากสุดจนถึงเลเวล4เนี่ยก็จะเป็นบวก15นะครับก็คือว่าสามารถเพิ่มได้มากสุดถึง 15% เลยทีเดียวเนาะ แล้วก็อันนี้ก็คือการ์ดตัวละครแนะนำนะครับก็เป็นการ์ดหน้าตู้แหละครับนะตู้กาชานี่แหละเนาะนี่ก็สามารถบวกโบนัส Events มากรวมทั้งหมดเลยเนี่ยมากที่สุดก็คือ 85% เลยทีเดียวนะถ้าเป็นการ์ด5ดาวเนี่ยส่วน4ดาวก็จะเป็น 76% เนาะนี่ แต่แน่นอนครับว่าการ์ดพวกนี้ผมไม่มีนะฮะก็ต้องแบบ ยถากรรม <laughs> แต่แบบนี้แหละครับนะก็คือทีมแรกเนี่ยจิซาโต้เบอร์1เลยครับนี่หัวหน้าทีมไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าน้องอ่ะ4ดาวนะส่วนนอกนั้น3ดาวหมดครับส่วนทีม2เท่าเทียมกันหมดครับ3ดาวหมดเลยนะแล้วก็ทีม3เนี่ย คนอื่น3ดาวหมดยกเว้นน้องคานอนนะเพราะว่าคานอนเนี่ยหมดแล้วเหลือแค่2กับ1ดาวเนาะก็เลยแบบว่าต้องไปหาการ์ดสีอื่นมาแทนนะฮะก็เลยแบบไปเอาการ์ด5ดาวเลยแล้วกันเนาะเป็นการ์ดพระจันทร์นะฮะเอามาใช้แก้ขัดกันแล้วกันนะเพิ่มคะแนนแค่ 20% เองแต่ว่าก็คงจะไม่น่าเกลียดเนาะ <laughs> ไม่น่าเกลียดครับก็ดูดีขึ้นมาหน่อยๆหนึ่งก็แล้วกันนะโอเคก็การจัดทีมของผมก็จะมีเพียงแค่นี้นะ มีอะไรลืมอีกไหมเนี่ยโอ้โห แม่ Events รีวิวไปแล้วใช่ภารกิจแม่ นี่ครับคือภารกิจที่เข้ามาใหม่ในช่วงนี้เนาะก็แบบให้เล่นเพลงฟรีดีมั่งเล่นระบบฟรีดีเนาะประมาณนี้ซึ่งผมจะไม่เล่นนะฮะเพราะว่ามือถือกากนะฮะไม่ไหวแล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจมันคืออะไรครับเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ โอ้น่าจะลงไลน์นะฮะ คือถ้าเราลงไลน์หรือว่าเล่นไลน์เนี่ยก็จะได้เป็น สะสมรอบเนาะถ้าครบรอบเนี่ยก็จะได้เป็นวุ้นนะในการอัปเกรดการ์ดตัวละครเนาะนี่ มากสุดนี่ก็โอ้โห100 ครั้งเลยแฮะนี่ก็จะได้วุ้นทองนะครับ1อันไปอัปเกรดพวกการ์ด5ดาวอะไรประมาณนี้นี่แหละนะครับนะก็ภารกิจนี้นะครับจะอยู่จนถึงวันที่10กรกฎาคมเนาะก่อนเวลา ตี 2เนาะถ้าเป็นบ้านเราก็เที่ยงคืนประมาณนี้นะ ก็ใครสนใจก็ทำก็ได้นะครับส่วนผมก็ แล้วแต่ละกันแล้วแต่อารมณ์ละกันครับเพราะว่าก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรขนาดนั้นมากหรอกเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันครับคอผมเริ่มไม่ไหวแล้วพูดเยอะใช้เสียงเยอะครับแหม่ถ้าเป็นแอดนานามินี่คือเรียบร้อยนะฮะแหม่ <laughs> แต่ผมนี่ยังพอไหวอยู่เนาะ ก็ Events ทั้งหมดก็คงจะมีแค่นี้แล้วล่ะครับนะก็คงไม่มีอะไรมาเพิ่มแล้วเนาะนี่หมดแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรแล้ว ก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับนะก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน Events ครั้งถัดไปกันแล้วกันนะครับนะเพราะว่า Events ครั้งถัดไปเนี่ยน่าจะเป็น Events collab แล้วนะครับนะก็ต้องมาดูกันครับว่า Event collab นะจะเป็นอนิเมะเรื่องอะไรนะก็ต้องมาลุ้นกันนะโอเคกับผมจิ๊บ SakuraNene นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合ったバイルス触れてあらわになるほど You are in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差し飛び立つ。今すぐ抜け出して正気の音色反転したコントラストで。